ซื้อกาแฟกิน กินกาแฟกัน ในอากาศร้อนๆ นะ อยู่ลาวเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อกาแฟร้านอเมซอน
พี่น้อง ตะละลาย อันนั้นก็จะก็ได้ทันนี่ พออย่างนี้แล้วก็ได้ เอากิน เอามือถือรอให้กินพี่น้อง แม่เป็นผัดนี่ไง ผัดขั่ว ผัดไก่ใส่ข้าว กินลูกกิน คนเก่งเนาะ
มานา
เออ กินอยู่
มานา
เออ เออ เออ
อันนี้
เออ เออ กินข้าวก่อนลูก
มานา
มานา กินข้าวก่อนนี่ กินข้าวก่อน
วาชิ
เอากิน กิน คำโตๆ เออ ไปไหน เด้อ พี่น้อง คักจะดอกเพิ่นมา เอา ให้พ่อถือให้ กินแล้วก็แล่นพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็ย่าง ครับผม กินเยอะๆ ก็สิได้เซ็ตห้องให้น้อง กินแล้วต้องแยกกันกิน ผู้ใหญ่กินทางนอก เพิ่นเอามากินในนี้ มา แล้วก็แล่นออกไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แล่นออกไปเล่นในนั้น กลับมากินอีก มา มา เอา นั่งลง เออ ก็รีบวิ่งไปอีก เออ พี่น้องเอ้ย เอา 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 คำแบบนี้ไงโลด โอเค พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เอาพี่น้อง จักพากันเฮ็ดหยังเนาะ สองเอื้อยน้องเนี่ยเนาะ
หาแต่แนวกิน
<laughs>
เปิดตู้เย็นทั้งวัน
เออ เปิดตู้เย็นทั้งวันพี่น้อง พอเห็นเสียงเว้าแวดๆ อยู่ ข้อยเลยย่างมาเบิ่ง พี่น้อง
ค่ำมาก็ร้องเพลงมาเนาะ
<laughs> ถึงเวลาใช่ไหม อย่าลืมพลังใบด้วยนะ ของคู่นอน
แซ่บแซ่บ
<laughs>
แม่แล้วน้องเอง น้องเองเลย
เออ ไอ้มักตะครกเดี๋ยวเบิ่งยามใดก็ได้ ครกแบบนี้ตำแฮงบ่ได้ก็บ่แตกเนาะ
โยนทิ่มก็บ่แตก
เออ มันบ่คือครกแบบ โอ้ย ย้อนเสียง บ่ได้เห็นหยังเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัย เออ ทางนี้แจ้ง
คนมีไข่ 200,000 นี่ไข่
เมียน้องจะได้จังสิไปเอ็นขาดไข่
เอาเบิ่งเบิ่ง
เออ ก็เบิ่งซื่อดอกพี่น้องนี่ ได้ไปกินในช่องน้องพุ่นละ อันนี้เขามาเบิ่งอันเป็นเริ่มต้นได้ซื่อดอก
โคตร โคตรเผ็ด
เอ้ย สาวมนต์เพื่อนนะ <laughs> โอเค แม่มน